ครับ ก็มาพบกันอีกวันกับรายการคนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะ ประสิทธิ์ รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือ ภาษาล้านนา ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องของภาษานะ สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เขาบอกไว้นะครับ เยียะกิ๋นเยียะว่า ถ้าเครื่องเติงมันตึงลำนะครับ เยียะก๋านเยียะงานนะครับ ถ้าใจ๋เติงมันตึงแล้ว มันตึงเสร็จ มันตึงสำเร็จนะครับ บ่ว่าก๋านนั้นจะยากจะนักจะหนาขนาดไหนนะครับ เติง เติงคืออะไร คำว่าเติงในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็หมายความว่าถึงนั่นเอง ครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าเติง เติงในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าถึงนั่นเองครับ เยียะกิ๋นเยียะว่า ถ้าเครื่องเติงมันตึงลำ หมายความว่าทำกับข้าวกับปลา ทำอาหาร ถ้าเครื่องแกงถึงนะครับ เครื่องถึงนะครับ มันก็อร่อยนั่นเองครับ ทำการทำงานนะครับ ถ้าใจ๋เติงมันตึงแล้วมันตึงเสร็จ ทำการทำงานถ้าใจถึงนะครับ ใส่ใจดูแลนะครับ เอาใจใส่นะครับ มันก็แล้ว มันก็เสร็จ มันก็สำเร็จนั่นเองครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าเติง เติงในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าถึงนั่นเองนะครับ ยื้อบ่เติง ผมเคยแบ่งปันไปแล้ว คือเอื้อมไม่ถึงนะครับ <laughs> ครับ ใจ๋เติงคือใจถึงนะครับ เครื่องเติงเครื่องถึงนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าเติงในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าถึงนั่นเอง ทำอะไรนะครับ ถ้าใจ๋มันเติงมันก็แล้วก็เสร็จนะครับ มันก็สำเร็จนะครับ ทำกำอาหารนะครับ กับข้าวกับปลานั่นแหละ ถ้าเครื่องมันเติงนะครับ เครื่องมันถึงนะครับ มันก็อร่อยนั่นเองครับ วันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆ ภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าเติงนะครับ อยากฟังคลิปสั้นๆ แบบสรุปๆ ก็ไปฟังคลิปรีวอนุรักษ์ภาษาเหนือภาษาล้านนาตอน 4 โมงครึ่ง อยากฟังคลิปที่มีรายละเอียดลักษณะอย่างนี้ก็มาฟังช่องนี้เลย คนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะ ประสิทธิ์ สำหรับวันนี้คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆ ประมาณนี้ คำว่าเติงในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าถึงนั่นเองครับ สวัสดีครับ